เวลาอยากรู้อะไรก็จะติดต่อมา รู้เสร็จแล้ว หรือธุรกิจบางอย่างได้แล้วก็แล้วกันไป แล้วก็จะหายไป ไอ้ครั้นตัวคุณก็จะมองว่าการที่เขาติดต่อมานั่นน่ะ เขาคงที่จะนึกถึงเรา มีใจให้กับเรา ก็แอบหลงดีใจอย่างนั้นมาเรื่อย แต่พอนานไปนานไป มันไม่ใช่แล้วอะ มันเป็นเพียงแค่เรานึกไปเอง ว่าเขาอะมีใจให้กับเรา แล้วคุณพยายามคุยกับเขาในทุกรูปแบบ ทั้งแนวสนุกสนาน ทั้งแนวที่เขาชอบ แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้ว ความสัมพันธ์เนี้ยก็ยังไม่ได้กระเตื้องไปไหนเลย บางครั้งเขาก็ออกในลักษณะที่ว่า นิ่งเฉย หายไปเลย คุยคุยกันอยู่ นึกอยากจะมา ก็มา บทหายก็คือ